ไปกันที่ความเดือดร้อนของเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูสามอำเภอที่หนองคายสองอำเภอที่บึงกาฬนะครับรวมตัวกันกว่าสี่สิบคนไปร้องขอให้ตำรวจภูธรที่หนองคายเร่งดำเนินคดีกับนายทุนที่ไปซื้อหมูแล้วยังติดค้างค่าชำระค่าหมูนะครับเป็นเงินนับล้านบาทนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นเนื่องจากว่าหมุนเงินไม่ทันครับ เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูห้าอำเภอในหนองคายและบึงกาฬรวมตัวกันกว่าสี่สิบคนนะครับเข้าพบพันตำรวจเอกภูวิทย์สิริพานิชผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปีหนองคายร้องทุกข์ขอให้มีการดำเนินคดีกับสองสามีภรรยาที่ตระเวนรับซื้อหมูแต่เมื่อถึงกำหนดกลับไม่ได้ชำระค่าหมูตามที่ตกลงกันไว้มูลค่าความเสียหายที่เกิดขึ้นนับล้านบาทเลยทีเดียวนะครับจากนั้นผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรรัตนวาปีก็โทรศัพท์ติดต่อประสานไปยังนายทุนที่เป็นพ่อค้าคนกลางมาเจรจากับกลุ่มผู้เลี้ยงหมูที่สภ.รัตนวาปีนะครับเบื้องต้นนายทุนยอมรับว่ามีการบริหารจัดการผิดพลาด แล้วก็จากการอุ้มหรือว่าให้ราคาล่วงหน้านะครับโดยราคาหมูเนี่ยให้สูงเกินจริงกับกลุ่มเกษตรกรที่ว่านี้จนทำให้หมุนเงินไม่ทันและยอมรับว่าไม่เหลือเงินจ่ายค่าหมูที่เหลืออีกกว่าล้านบาทนะครับแต่ขอเวลาหาเงินมาชดใช้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูและไม่ได้คิดหนีแต่การเจรจาไม่สามารถตกลงกันได้ครับตัวแทนเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูบอกว่านายทุนมีอาชีพขายหัวอาหารสัตว์อยู่ที่อำเภอเฝ้าไร่หนองคายนะครับผู้เลี้ยงหมูรายหนึ่งก็มีการซื้อหมูจากนางสาวเอ นางสาวเอเนี่ยก็ไปซื้อหมูนะครับที่ผ่านมาเมื่อหมูตัวเต็มวัยแล้วก็จะขายให้กับนางสาวเอ โดยขายให้กันหลายรอบแล้วนะครับโดยจะนำหมูไปก่อนก่อนที่จะมีการจ่ายเงินก็คือมีเครดิตสิบห้าวันนะครับในช่วงตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมานางสาวเอก็ตระเวนซื้อหมูในห้าอำเภอแล้วก็ไม่ได้จ่ายเงินตามเงื่อนไขนะครับมีการติดค้างรายละประมาณ สองหมื่น ถึง สามแสน บาทที่ผ่านมากว่าหนึ่งเดือนแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินค่าหมูเพราะว่าหมุนเงินไม่ทันครับ
ผมมาร่วมตัวกันนะเพื่อเรียกร้องความยุติธรรมนะครับ ผมจากกับผู้เสียหายนะครับ ที่ว่าขายหมูไปแล้วยังบ่ได้เงินนะครับ ผม เหตุเกิดเพราะว่ามาจับหมูไปแล้วนะครับเซ็นสัญญาสิบถึงสิบห้าวันใช้เครดิตจังสี่นะครับผม
ครับ
อ่าหลังจากว่าสิบถึงสิบห้าวันแล้วสิบห้าวันแล้วก็ ยังไล่วีแววสิมาจ่ายกระบางคนโทรหาแล้วก็บ่รับโทรศัพท์จังสี่นะครับบ่รับสาย
บ่รับสายค่ะ
ครับ
บางคน
หมูจักโตครับ
หมูเก้าโตค่ะ
ค่าเสียหายประมาณเท่าไหร่ครับ
ห้าหมื่นเจ็ดพันหกร้อยหกสิบเอ็ดหกสิบบาทค่ะ
โอ้
หมูสิบสามตัวจ้ะ
เป็นเงินหลายปานใดครับ
เจ็ดหมื่นห้า
ขายตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ครับ
ขายนี่ สิบหกตุลา
ตอนนี้ก็ยังทันได้เงิน
จ้ายังบ่ได้
เพิ่นสัญญาวางไดครับผู้มาซื้อ
เพิ่นก็บอกว่าสิบห้าวันจ่ายเครดิต
กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูที่ได้รับความเดือดร้อนขอความเป็นธรรมกับพลตำรวจตรีพิรัตน์อุดมเดชพิสุทธิคุณนะครับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดหนองคายโดยพลตำรวจตรีพิรัตน์ก็เตรียมออกคำสั่งตั้งคณะทำงานสอบสวนเนื่องจากมีความเสียหายเกิดขึ้นกับเกษตรกรหลายรายนะครับอาจเข้าข่ายคดีฉ้อโกงประชาชนพร้อมให้กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูแจ้งความดำเนินคดีกับนายทุนทั้งสองเอาไว้ที่สภ.ห้าอำเภอที่เกิดเหตุครับ สำหรับเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูที่ได้รับความเดือดร้อนห้าอำเภอประกอบไปด้วยรัตนวาปีโพนพิสัยและเฝ้าไร่ของหนองคายนะครับและโซ่พิสัยรวมไปถึงปากคาดของจังหวัดบึงกาฬก็เป็นห้าอำเภอในสองจังหวัดที่ได้รับความเดือดร้อนครับ